เรือนจำชื่อจู้
เรือนจำชื่อจู้เป็นเรือนจำที่มีการป้องกันสูงเนื่องจากในนี้ล้วนเป็นนักโทษที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรง ผมไม่ยอมให้เกิดเรื่องผิดพลาดเด็ดขาด
จับนักโทษมาขังคุกเพื่อความสงบของสังคม แต่ถ้าปล่อยคนไม่ดีออกไปมันจะเป็นยังไง
ตอนอาการป่วยของฉันกำเริบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ฉันทำไมเธอดีกับฉันแบบนี้
เพราะนี่เป็นหน้าที่ของฉันค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเฉียวเจิง
อ๋อ คุณเป็นเด็กคนนั้นที่ไปขโมยของในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมล่ะ
เด็กคนนี้ใช่ไหมครับ
เขาไม่ใช่
91คือสวรรค์
ถือว่าฉัน
อีก9คือนรก คุณช่วยพาผมขึ้นสวรรค์
เขาดีกับฉันมาก
พี่เจีย
ป้าป้ามามาช่วยผมด้วยผมมีผลประโยชน์กับพ่อแม่ของจิมมี่ปกป้องเขาใช่ไหม
บางคนเห็นกับผลประโยชน์เห็นกฎหมายเป็นเกมของพวกคนรวย
จะทำอะไรถามจิตสำนึกตัวเองก่อน
แล้วต้องทำยังไงฉันถึงจะหาเขาเจอ
ฉันรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของเธอแต่ฉันเป็นพัสดี ฉันต้องซื่อสัตย์กับหน้าที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
คนเราต้องเลือกเดินในทางที่ถูกต้อง ถ้าเลือกทางผิดมันก็ยากจะเดินย้อนกลับมาได้
เธอสารภาพเถอะฉันไม่โทษเธอหรอก
คนอื่นจะมองฉันยังไงฉันไม่สนแต่ไม่คิดว่าเธอจะมองฉันแบบนี้ มีคนบีบเธอขนยา
เธออยู่กับพวกเขาได้ยังไงอ่ะจะทำยังไงดี
เอาไปฉีดเหวินซั่งเซิงเธอไม่ทำเราเก็บศพลูกชายได้เลย
ลุยเลย
พี่ คนข้างในฟังให้ดี วางอาวุธเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเราจะใช้ระเบิดแก๊สน้ำตา
ฉันต้องการเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำฉันจะฆ่าตัวประกันทุกๆ5 นาที
ฉันจะเข้าไปคนเดียวแต่แกต้องปล่อยพวกเขาปล่อยคนได้หรือยัง
ฉันเย่ซี่เซียงเคยรักษาคำพูดนะ
เอาชีวิตฉัน แลกกับแกติดคุกต่อฉันก็ยอม
问谁并无任何事情。